คุณผู้ชมครับสาระดีมีมาโชว์ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงภาคการเกษตรนะครับต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้เลยว่าเกษตรกรในสมัยนี้เนี่ยเขามีการปรับตัวแล้วก็เก่งกันมากๆเลยในการทำให้พืชผลของพวกเขาเนี่ย ปรับเปลี่ยนให้เป็นรายได้ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้รวมไปถึงได้ข้อมูลนะครับได้ความรู้ดีๆจากเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอหลายๆแห่งด้วยวันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณเชนจีนหมวกดำครับเกษตรจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับคุณอิสราพรขจรกุลธนานะครับเจ้าของสวนมะยงชิดที่ลูกโตๆแบบนี้ตอนนี้นั่งอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านค่
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับผม
ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอเรียนถามกันก่อนเลยนะคะว่าจังหวัดพิษณุโลกของเราค่ะหัวหน้าคะมีพื้นที่ในการปลูกผลผลิตทางการเกษตรประเภทของผลไม้มากน้อยเพียงใดแล้วก็มะยงชิดในพื้นที่ของเราเนี่ยมีปริมาณพื้นที่ปลูกมากน้อยเพียงใดคะท่าน
ก็เรียนกับท่านพี่น้องชาวภาคเหนือทุกท่านนะครับ
ครับ
ว่าจังหวัดพิษณุโลกเรามีพื้นที่เหมาะสำหรับปลูกผลไม้
อืม
ของทุกภาคจะมีอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับไม่ว่าภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานที่เป็นผลไม้เด่นๆมาอยู่ที่นี่
ค่ะ
ครบ
ที่พิษณุโลก
อินทผลัม
เลย
ทั้งหมด
บ้านเราก็ปลูกได้อืมนี่ก็เป็นความได้เปรียบทาง
มีครับ
อ่า
อากาศทางภูมิประเทศเลยไหมคะท่านเพราะว่าเหนือใต้ออกตกมาปลูกที่นี่ได้หมดเลย
ก็อยู่ที่ เป็นบุญของชาวพิษณุโลกครับที่เรามีศักยภาพที่เหมาะกับพืชทุกชนิดที่มาปลูก
ค่ะอืม
คือคำว่าทุกชนิดเนี่ยก็จะยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้
ที่นี่
ค่ะ
ทราบกันอย่างเช่นทุเรียนมีไหมฮะใน
ปลูกได้
นี่ครับ
พิษณุโลก
หลงรักไทย
มะม่วง
มะม่วงด้วย
มะม่วง
แม้กระทั่งเงาะที่เราว่าทางภาคอื่นทางภาคใต้ก็ดัง
ส่งออกด้วยเห็นบอกส่งออกด้วย
ค่ะ
ก็มาปลูกที่นี่ก็เป็นรสชาติของจังหวัดพิษณุโลกหวานกรอบ
เงาะซับไพวันขึ้นชื่อ
ผมชอบเงาะโรงเรียนมากเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่
อร่อยมากเลยนะฮะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้เราจะมาโฟกัสให้คุณผู้ชมได้เห็นกันค่ะว่าไม่ต้องไปนครนายกอีกต่อไป <laughs> เรามีมะยงชิดในพื้นที่นะคะรสชาติของเราเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่นไหมคะเพราะว่าที่อื่นเขาก็บอกว่าแหมของเขาก็ดีเหมือนกันนะ
ครับ
ก็ที่นี่ ท่าน ทาง ทุกจังหวัดครับ
ค่ะ
จำเป็นต้องมาสี่แยกอินโดจีนเพราะฉะนั้นเชิญชวนได้เลยครับเหนือ
อา
ครับ
กลางใต้ตะวันตก มาพิษณุโลกสะดวกที่สุดนะครับเรามีเส้นทาง คมนาคมสะดวกและก็เป็นเมือง พิษณุโลกน่าอยู่และก็สะอาดนะครับก็มาสามารถที่จะมา
ใช่ อืม
เยี่ยมชมแล้วก็มาแวะชิมผลไม้โดยเฉพาะในช่วงนี้ครับ
ครับ
คงจะไม่มีที่ไหนแล้วครับเราไม่ต้องไปที่ไหนมาที่พิษณุโลกครับเราจะได้ทานมะยงชิดที่รสชาติ
อือฮึ
กรอบหวาน
ครับ
กรอบหวาน
ชื่นใจ
ลูกโต
ชื่นใจ
อื
นะครับลูกโต
ด้วยต้องบอกว่าความจุดเด่นของเจ้ามะยงชิดเนี่ยถ้าสมมติเปรียบเทียบในที่บอกไปภูมิศาสตร์ต่างๆการเพาะปลูกในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกมีความแตกต่างจากพื้นที่อื่นหรือมีจุดเด่นยังไงบ้างไหมครับท่านครับ
ม
คือมีความแตกต่างอยู่แล้วครับเนื่องจากเราที่พิษณุโลกเรามี จำนวนฤดูฝนน้อย
อื
ครับ
ตกน้อย
ม
เราอาศัย พื้นที่น้ำธรรมชาติจากแม่น้ำน่านนะครับเป็น
ค่ะ
อืม
ลุ่มน้ำน่านที่เรามาใช้ในไม้ผลได้นะครับตรงนี้เป็นความได้เปรียบแล้วก็
อือฮึ
การแห้งแล้งการ ใช้ทรัพยากรธรรมชาติจากดินซึ่งความอุดมสมบูรณ์ของดินมีพร้อมนะครับ
อือฮึ โอ้ก็เลยทำให้ผลไม้เนี่ยหวานถามเจ้าของสวนกันดีกว่าคุณภูผานะคะว่าปลูกมะยงชิดมานานหรือยังคะ
แสดงว่าต้องอร่อย <laughs> ครับ
10 กว่าปีค่ะ
10กว่าปีโอ้อันนี้คือผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการมะยงชิดเลยอยู่ตั้งแต่ยุคแรกๆที่ปลูกมะยงชิดเลยทำไมตอนนั้นถึงตัดสินใจปลูกมะยงชิดกันเพราะว่า10
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ปีที่แล้วพี่น้องเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลกยังปลูกข้าวกันอยู่เลย
ใช่ค่ะพ่อแม่ก็มีอาชีพทำนาค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วพอดี เห็นว่ามะยงชิดเป็นพืชเศรษฐกิจดีค่ะ
อืม
ครับ
ก็
ชอบ
อันนั้นคือเรา
เลยตัดสินใจทานใช่เห็น
ทานด้วยใช่ไหม <chuckles>
ถือว่าเป็น
ลูกสวยใหญ่ชอบทานด้วยค่ะ
เราถือว่าเป็นจุดบุกเบิกเลยปะครับในเรื่องของการปลูกมะยงชิดในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเป็นเจ้าแรกๆเลยหรือเปล่าหนู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เจ้าแรกๆแล้วผลผลิตอะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ครับอยากจะให้เทียบไซส์มากๆเพราะว่าลูกเนี่ยน่าจะเท่าไข่ไก่เลยเบอร์1เบอร์2เบอร์0เลยเนี่ย
ใหญ่กว่าค่ะ
ใหญ่กว่าด้วยคุณ
โอ้โฮ
ค่ะ
เรามีการปรับเขาเรียกว่า กว่าที่จะได้เจ้ามะยงชิดลูกโตๆแบบนี้ที่จริงแล้วเนี่ยการเริ่มต้นในเมื่อปีหลายๆปีที่ผ่านมาเราได้ผลผลิตเป็นอย่างนี้หรือเปล่าฮะคุณภาพ
ก็ใกล้ๆเคียงแต่ปีนี้ดีที่สุดเลยค่ะ
โอ้ปีนี้อะแปลกมากเป็นปีที่ดีที่สุดเลย
ค่ะ
ค่ะ
ใช
แล้วผลต่อบรับล่ะครับของการจำหน่ายต่าง
ดีค่ะ ดีค่ะลูกค้าตอบรับดีค่ะ
อื
ๆต้องสั่งจองกันเลยหรือเปล่ามีเพียง
ม
ค่ะ
พอไหมครับ
มีพอค่ะพอค่ะ
มีเพียงพอ
ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นจุดเด่นหรือเปล่าครับที่วันนี้เรายกตัวอย่างเป็นส่วนนี้ขึ้นมาทางเกษตรฮะ
อือฮึ
จริงๆเรามีปลูกทั้ง 9 อำเภอเลยครับ ตอนนี้เรามีพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรเข้าไปแนะนำแล้วก็มีข้อมูลนำเข้ามาเขาเรียกว่าที่มาขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็จำนวนก็ประมาณสัก 400 ครัวเรือนนะครับแล้วก็เนื้อที่ประมาณ
ค่ะ
2,400 ไร่ เพราะฉะนั้นผลผลิตออกมาเนี่ย
ครับ
ประมาณการแล้วประมาณ60,000 กว่าต้น
ใช่ค่ะ
พอ 60,000 กว่าต้นปั๊บเนี่ยเฉลี่ยแค่ต้นละ 50 กิโลกรัมก็พอ
โอ้
นะครับ
โอ้โฮแต่เยอะกว่านั้น
โห
ง่ายๆแต่ว่าจริงๆในแต่ละต้นอ่ะจะแตกต่างกันไปมี
แน่นอนอา
ใช่ค่ะ
ทั้งถึง 80 ถึง 100 กิโลก็มี
ครับ
ต่อต้นเพราะฉะนั้นเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืมค่ะ
50 กิโลกรัมณตอนนี้ ถ้าคิดเฉลี่ยของเกรดพรีเมียม
ค่ะ
ของสวนที่หรือทั่วไปนะครับก็
ค่ะ
เกรดพรีเมียมของเราที่พิษณุโลกก็คือ 11 ลูกถึง 13 ลูก
โล
ค่ะ
1 กิโลกรัม
ต่อ 1 กิโลกรัม
1
โอ้โฮ
ละ 1
กิโลคุณ
คือลูกใหญ่มาก
ขีดนะครับลูกละ1ขีด
โอ้โฮ
นะครับ
หวานฉ่ำชื่นใจล่ะ
อย่างนี้คือเนี่ยถ้าสมมตินะผมแอบถือขึ้นมาก่อน
อ่ะคุณภูผาถือซิเทียบซิ
คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะแบบเปรียบเทียบไม่ได้ในเรื่องของไซส์
แกะเลยครับไม่เป็นไร ลอง
เทียบกับมือนะ
ต่างๆคุณผู้ชมฮะ นี่คือไซส์ถ้าสมมติ
แกะ
ใหญ่
ใหญ่
ลูก
มากคุณภูผาแกะหนึ่งลูกแกะ
กว่าไข่ไก่อะคุณ
แกะหนึ่ง
หนึ่งลูกมา
เดี๋ยว
ลูกแกะได้เลยครับ
โชว์ซิ
ขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวนี่
แกะได้เลยครับไม่เป็นไรแกะ
แกะเสร็จแล้วส่งให้ดิฉันชิม
ให้อยู่แล้ว ชิม ชิมได้เลย
คุณคือ
คือลูกใหญ่มาก
ชิมเลยนะกรอบอร่อย
ลูกโตมาก
ลูกใหญ่
กินได้เลยนะไม่เป็นไร
อือหือ
ครับ
โหผมต้องแอบ
คุณผู้ชมเทียบกับฝ่ามือดิฉันคือลูกใหญ่มากแล้วก็ยุคนี้สมัยนี้คุณผู้ชมค่ะสำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลกก็มีการส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรไม่ได้ขายแบบเดิมๆแล้วตอนนี้ขายออนไลน์
โห
ออนไลน์ครับ
แล้วจังหวัดพิษณุโลกสร้างชื่อเสียงในการส่งออกผลผลิตทางการเกษตรออนไลน์ติด top five ระดับประเทศหัวหน้าเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ในเรื่องของผลไม้ของพิษณุโลกนะครับก็เป็นผลไม้และคือสินค้าต่างๆครับเราที่ในระบบออนไลน์จังหวัดพิษณุโลกที่1
อืม
ใน 10ของทางภาคเหนือนะครับเพราะเป็นข้อมูลที่เรา
ค่ะ
ทั้ง 17 จังหวัดเนี่ยเราสามารถขายผลผลิตตอนนี้อย่างข้าวสิริมณีที่เข้าไปในตลาดออนไลน์แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กล้วยตากของเราอันดับ 1 กับ 2 อยู่ที่พิษณุโลกครับ
ขอเสียงปรบมือคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โห
เป็นยังไงล่ะสุดยอดมากเป็นการ
ครับเดี๋ยวตัวนี้
ครับ
ทำงานเชิงรุก
ต่อไปครับเดี๋ยวจะดูผลไม้ชนิด
ค่ะ
ครับ
ต่อไปครับ
แล้วทางด้านผู้ประกอบการเจ้าของสวนเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะเพราะว่าทุกรายการของพิษณุโลกนะคะดันขึ้นตลาดออนไลน์แล้วโอ้โหขายดิบขายดีเป็นยังไงบ้างคะเตรียมความพร้อมไว้ยังไงบ้าง
ผม อืม
เตรียมความพร้อมแบบว่าวางแผนไว้แบบ ต้องมีออเดอร์เข้ามาแล้วก็ส่งจัดส่ง
คือ
ทีละตามขั้นตอนค่ะ
อา
อืมพูดถึงในเรื่องของ packaging พูดถึงในเรื่องของความรู้ในการแพ็คสินค้าเหล่านี้แน่นอนว่ามันเป็นผลไม้ฮะ แล้วก็ได้รับการตอบรับคือเราพอเราส่งในระบบออนไลน์แล้วเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ในพื้นที่ใกล้ๆแน่นอน
ค่ะ
อาจจะต้องไปส่งถึงเชียงใหม่ส่งถึงยะลาส่งถึงนราธิวาสอย่างนี้
ค่ะ
ได้ค่ะ
ในเรื่องของความรู้ต่างๆในเรื่องของการแพ็กเกจหรือว่าในเรื่องของการส่งเป็นไงบ้างครับที่เราวางแผนไว้
ค่ะ ก็ทำป้องกันไม่ให้เสียหายได้ดีค่ะ
โอ
ลูกค้าตอบรับมาดีค่ะ
้
ของถึงแล้วก็บอกว่าสดค่ะ
คือ
สดเหมือนสวน
อาได้ทานสดใหม่แบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ของเราเก็บส่งสดทุก
ท้ายเลย
อา
วันค่ะวันต่อวันค่ะ
คุณผู้ชมครับคือเกลี้ยงมาก
ค่ะ
ผิวเนี่ยจากที่ผมสัมผัสคือนี่แสดงว่ามีการทำความสะอาดมาเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
เนียนมาก
ลักษณะ
คุณสินีนาถครับ
ดิฉันต้องเสียสละอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คุณต้องเป็นคนเสียสละให้ครับผม
ที่สวนเป็น
ระบบ GP
ระบบ ค่ะ
เป็นระบบ
ปลอดสาร
อ๋อ
มาตรฐานปลอดภัยอยู่แล้วครับ
พิษ
ปลอดสารพิษ
ปลอดภัยค่ะ
นี่
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทานได้ทั้งเปลือกเลยค่ะไม่ต้องล้าง
ครับ
เราเห็น
ไม่ต้องทานได้เลย
น้ำนะคะทานได้เลยค่ะ
รูปร่างหน้าตาสวยๆมาดูรสชาติกันดีกว่าค่ะ
พิสูจน์ได้เลย โชว์ข้างในหน่อยโชว์ข้างในหน่อย
คุณผู้ชม
เป็นไงฮะ
หวานชื่นใจอ่ะ
โอ้โหฟิน
แล้วไม่มีน้ำแบบว่า
เปิด
เละๆนะ เนื้อแน่น
คือมันกรอบ
เนื้อแน่นกรอบหวาน
ที่สวนจะพิเศษตรงที่เนื้อแห้งไม่มี
อร่อยมาก
แห้ง
น้ำไม่มีฉ่ำ
นี่คือความพิเศษของมะยงชิดนะฮะ
ใช่ ที่
ค่ะ
หนึ่งคือปกติแล้วเนี่ยมันจะมีความอมเปรี้ยว
พิษณุโลก
ใช่
เล็กๆอมเปรี้ยวไหมฮะ
แบบนี้
อันนี้
เอาลองดูที่
อมเปรี้ยวนิดนึง
โอ้ย
จะไม่ต้องถาม
ท่านเกษตรบอกว่าต้องลอง
ต้องลอง
ลอง
ค่ะ
คุณภูผาคุณต้องลองคำเดียวไม่อยู่จริงๆ
ขออนุญาตนะฮะ คือถ้าผมจะบอกว่าเราไม่สามารถที่จะ อมมันลงไปได้ทั้งลูกนะคุณเพราะลูก
ไม่ใช่
คือลูกใหญ่มาก
มันใหญ่มากครับคุณผู้ชมครับเราจะค่อยๆกัด
ค่ะอร่อยมาก คุณภูผาชิมไป หัวหน้าค่ะทราบมาว่าวันที่9กุมภาพันธ์นี้จะมีกิจกรรมด้วยกิจกรรมอะไรคะ
วันที่9เนี่ยกุมภาพันธ์ 2564 นะครับเราจัดงานเขาเรียก Field Day เป็นงานเปิดฤดูกาลใหม่การผลิตพืชนะครับซึ่งในประเด็นที่จะเปิดในวันนั้นก็เป็นเรื่องของไม้ผลนะครับก็คือ
ค่ะ อืม
ของเรื่องกับเนี่ยไม้ผลของจังหวัดพิษณุโลกโดยเฉพาะอำเภอเมืองก็
ค่ะ
ครับ
เรื่องของมะยงชิดนะครับจะเปิดให้ชมในสวนแล้วก็ต่อไปน่าจะเปิดเป็นเขาเรียกชิมช็อปในสวนนะครับ
อืม
คือถือตะกร้าเข้าไปแบบนี้
ชิมช็อปในสวน ครับชิมช็อปในสวนแล้วคิดเป็นรายหัว
โอ้ฟินเลยดิ
นะครับเดี๋ยวทางนี้ก็จะมีแพ็กเกจอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ส่วนเป็นยังไงบ้างครับการแบบว่าพอรู้ว่าเราจะอาจจะมีแนวทางไปในรูปแบบนี้แล้วเนี่ยเราต้องมีการเตรียมสถานที่มีจุดเช็คอินมีจุดให้ถ่ายภาพ
ทางเจ้าของสวนครับ
มีค่ะ
ยังไงบ้างไหมครับตอนนี้
มีค่ะก็เตรียมพร้อมอยู่ค่ะ
เออ
ค่ะ
แล้วเตรียม
วันนั้นเดี๋ยววันนั้นต้องไปดูนะคะ
ต้องไปดูต้อง
ค่ะ
แมน
ไป
ลงพื้นที่กันไป
เซลฟี่กันค่ะ
ครับ
ค่ะ
บอกสักนิดนึงได้ไหมคะว่าจะเจอกับอะไรบ้างจะได้เตรียมตัวไปถูกค่ะ
อืม
นิดหนึ่งค่ะน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนะคะ กลับไปเจอกับสวนมะยงชิดลูก
ค่ะ
ครับ
ใหญ่ๆค่ะแล้วก็อาหารอร่อยค่ะ
อืม ใช่ค่ะโอ้โฮได้เลยนะคะท่านเกษตรขางาน
ค่ะ
Field Day ของเราเนี่ยจัดมาอย่างต่อเนื่องนะคะทุกครั้งที่เราจัดงานไปมันส่งผลดีต่อกลุ่มผู้ปลูกกลุ่มเกษตรกรยังไงบ้าง
ในการจัดถ่ายเขาเรียกถ่ายทอดความรู้ในต้นฤดูการผลิตใหม่นะครับ ก็จะมีหน่วยงานต่างๆที่มีเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมแม้กระทั่งนวัตกรรมของเกษตรกรที่
ครับ
นำมาแลกเปลี่ยนกันในงานนี้ได้เลยครับ
ค่ะ
นะครับเราจะเชิญที่ประสบความสำเร็จ มาโชว์แล้วก็มาอธิบายหรือเรียนรู้ ด้วยของจริงในวันนั้น
อ๋อ
นะครับก็เรียนเชิญครับมีทั้งภาควิชาการแล้วก็ภาคของเกษตรกรที่มาประยุกต์กันแล้วก็มาหาข้อตกลงร่วมในแต่ละประเด็น
อืม
ค่ะ
นะครับ
ครับผม
แสดงว่าเวลาไปเนี่ยไม่ได้พบเกษตรกรเพียงแค่ท่านเดียวแน่นอนคือทั้งจังหวัดมาที่นี่หมดนะคะมาโชว์ผลงานของตัวเองนะคะมาบอกกล่าวว่าผลผลิตทางการเกษตรของตัวเองณขณะนี้เป็นอย่างไรบ้างมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะสำหรับกลุ่มประชาชนที่ไปนะคะหนึ่งเลยอิ่มท้องได้ผลไม้ได้ผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพกลับบ้านไปนะคะสองคือเกษตรกรจังหวัดอื่นที่ต้องการหาความรู้เพิ่มเติมก็สามารถไปในงานนี้ได้เช่นเดียวกัน
ครับ ครับผมพูดถึงที่สวนกลับมาสักนิดหนึ่ง
อืม
ค่ะ
เห็นว่าไม่ได้มีแค่การปลูกมะยงชิดอย่างเดียวมีการทำเกษตรที่แบบว่าผสมผสานด้วยถูกต้องไหมครับมีอะไรบ้างแบบบอกคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะก็จะมีมะยงชิดเป็นหลักแล้วก็สะเดาแล้วก็กล้วยน้ำว้าพันธุ์พื้นบ้านค่ะ
โอ
ครับผม้โหมีครบเลยอะคุณ
ค่ะ
ค่ะ
คือเอาน้ำปลาหวานใช่ไหมที่เขาไปกินกับ
น้ำปลา
ใช่ค่ะเดี๋ยว
สะเดาเนี่ย
หวานใช
วันที่9ได้ทานค่ะ
่
คิดว่าจะมีการต่อยอดในเรื่องของอาจจะทำเป็นโฮมสเตย์หรือการแบบเข้าพักการดูวิถีชีวิตของชาวสวนอะไรแบบนี้บ้างไหมครับเนี่ยคุณ
คิดอยู่ค่ะมีโครงการ
คิดอยู่ด้วย
ในอนาคต
ค่ะ
นี่ไง
ต่อ
ใน
คุณ
ยอด
อนาคตค่ะ
เราคงจะต้องเดินทางลงไปที่จริงเนี่ยผมอยากให้จบรายการเร็วๆเหลือเกินนะเพราะผมจะได้ทานเพราะผมรู้สึกว่ามันอร่อยมากครับไม่น่าเชื่ออย่างนี้คือปกติแล้วเนี่ยที่คนสั่งจองกันเยอะๆไหมปกติแบบเจ้าหนึ่งเนี่ย
ใช่ จะได้ทานลูกนี้ให้หมด <laughs> เพราะว่าอร่อยจริงๆ ใช่ค่ะ
เยอะค่ะเพราะว่าเรามีแม่ค้ามาซับไปอีกทีหนึ่งแม่ค้าออนไลน์
ครับผม
อื
อ๋อคือมีการกระจายให้พวกเขามี
ม
ใช่ค่ะ
รายได้ต่อด้วยจากเราด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
15 นาที
แล้วก็ 1ปีค่ะเราเนี่ย
ครับ
อ๋อหนึ่งครั้งนะคะเรา
ค่ะ
ครับ
เนี่ยได้ผลผลิตมากน้อยขนาดไหนคะประมาณกี่ตันอะไรยังไงคุณลูกค้าจะได้สั่งจองทันแน่นอนอะไรอย่างงี้ <chuckles>
อืม น่าจะทันได้วางแผน
ทันค่ะมีตั้งแต่ช่วงเดือนมกราถึงเดือนเมษายนเลยค่ะ
มกรากุมภามีนาเม
อืม
ตอนนี้ครับ
ษา 4 เดือน
ครับ
ค่ะ
4 เดือนนี้คุณจะได้กินถ้าคุณจองคุณต้องจองด้วยถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยวันหนึ่งสามารถที่จะแบบได้กี่กิโล ถ้าเราคร่าวๆตัวเลข
เป็นร้อยโลขึ้นค่ะ
โอ้โฮ
เป็นร้อยโลเลยเหรอแล้วผลผลิตก็จะเป็นลูกใหญ่ๆแบบนี้นะครับอันนี้คือไม่ได้คัดเกรดมาเพื่อหลอกคุณผู้ชมใช่ไหมฮะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คือผลผลิตจริง
นี่คือไซซ์มาตรฐานของ
ค่ะ
ๆคือถ้าคน
สวนนะ
ค่ะใช่
สั่งเนี่ยก็จะ
อืม
ค่ะ
ได้ไซส์นี้เลย
ไซส์นี้ครับก็
ค่ะ
ใช่ค่ะ
10ก็เมื่อกี้ที่ทางเน้นไว้ว่า
11 1โล11ลูก 1 โล
11 ถึง 10ไม่เกิน13ลูกไม่เกิน 11ถึง13 ลูก1กิโล
อืม อือฮึ แล้วท่านเกษตรคะมะยงชิดทานเดือนไหนอร่อยที่สุดคะ <chuckles> จะได้สั่งเดือนนั้น
ก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับเพราะที่นี่มันจะหมดหนาวแล้วก็จะ
ครับ
ค่ะ
เข้าช่วงนี้ได้เลยครับหลังนี้ครับหมดหนาวก็เข้าช่วงร้อน
เข้าช่องนี้เลย
รีบสั่งตอนนี้นะ
ไปจนถึงเมษาจนถึงพฤษภาได้เลย
บางทีเมษานี่ไม่พอขายนะหมดก่อนนะ
เพราะเรามีอยู่หลายอำเภออยู่แล้วถ้าสวนทั้งคุณของคุณนี่หมดก็มี
ค่ะ
ครับ
ที่สถานที่ที่จะติดต่อ
อ๋อ
อือฮึ
ผ่านมาทาง สำนักงานเกษตรจังหวัดได้ว่าสวนไหนแนะนำไปทุกสวนที่ท่านต้องการไป
ค่ะ
และอย่างนี้
อยู่ที่จะให้ท่านเลือกอำเภอว่าอำเภอไหนและสวนไหน
และอย่างนี้ครับการ
คุณภาพเหมือนกันหมด
ครับผม
ปลูกมะยงชิดเนี่ยผมขอถามเป็นความรู้นิดนึงเราต้องดูเหมือนพวกมะม่วงอะไรอย่างงี้ไหมดอกติดเยอะดอกติดน้อยอะไรแบบนี้หรือเปล่าต่อฤดูกาลต่อหนึ่งปีหนึ่งครั้งอะไรแบบเนี้ยครับ
มีค่ะ มีช่วง
ต้องลุ้นเหมือนกัน
ค่ะลุ้นค่ะ
อืม
แต่ปีนี้เยอะ
ค่ะ
เนื่องจากอะไรครับฟ้าฝนหรือเปล่าหรือว่า
ค่ะ
ทำให้
ช่วงนา
ความชุ่
อืมแสดง
ม
ความชุ่ม
ว่าเขา
ชื้นค่ะ
ของดิน
ไม่ชอบฝนมาก
ใช่ค่ะ
เป็นพืชที่ทนแล้งเหมาะสำหรับจังหวัดพิษณุโลกเป็นอย่างมากเลย
ค่ะ
พูดถึงเกษตรกรที่เขาพอเห็นแล้วแบบผลผลิตรายได้การตลาดดีแบบนี้เขาอยากได้รับความรู้ฮะเขาสามารถติดต่อใครได้บ้าง
ติดต่อได้เลยค่ะ
ทางสวนก็ไปได้
ได้เลยค่ะ
ไปถามเลยไปนอนไปกินอยู่ก็ได้
ได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ขออนุญาตถามนะครับมีครอบครัวหรือยังเอ่ย
มีแล้วค่ะ
มีแล้ว
แหมสมัครเป็นลูกเขยเขาเรื่องไงคุณภูผาแหมรีบถามก่อนเลยนะ
เสียใจนิดนึงจะไปฝากเนื้อฝากตัว
<chuckles> แหมจะไปกินมะยงชิดเขาทุกวันสิ
ไปได้ค่ะไป
อ๋อไป
ท่า
ได้
ได้นะครับทางเกษตรเองก็มีนโยบายในการสร้างความรู้ให้กับเกษตรกรถ้าสมมติว่าเขาอยากจะได้ความรู้เรื่องการปลูกมะยงชิดใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
ก็อย่างท่านพิธีกรได้สอบถามเมื่อกี้ครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าเราจะทำไงต่อเพิ่มมูลค่าในสวนเขาอย่างไรก็ต้องมีแพ็กเกจที่จะแนะนำให้นักท่องเที่ยวเข้าไปแล้วก็เรามี
อืม ครับ
ไม่ใช่เฉพาะยงชิดมีหลากหลาย
ครับผม
มีอาหารทานมีอะไรนี่อยู่ที่แพ็กเกจืว่าแพ็ก
อ ม
ค่ะ
เกจ500เท่าไหร่แพ็กเกจ
ใช่
900 บาทเนี่ยต่อหัวหรืออย่างเงี้ยมัน
อือฮึ
บุฟเฟ
จะมีอะไรบ้างครั่บบุฟเฟ่อะไรเงี้ย
ค่ะ
นะ
มีการจ่ายบุฟเฟ่เลยคุณ
เราต้องมีแพ็กเกจให้ทางเลือกกับนักท่องเที่ยวด้วยครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่
ใช่
น่าจะทางเกษตรกรทั้งพิษณุโลกต้องคิดตรงนี้นะครับเรื่องด้านคุณภาพและความสะอาดนะครับ
ค่ะแล้วก็จาก
ให้สมกับพิษณุโลก
ใช่เป็นเมืองน่าอยู่
เมืองน่าอยู่สะอาด
อืม
อาและจากการลงพื้นที่ไปนะคะของท่านเกษตรจังหวัดพิษณุโลกพร้อมทีมงานนะคะสัมผัสได้อย่างชัดเจนถึงความเข้มแข็งของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกหนึ่งเลยเขามีใจรักเขามีความเข้มแข็งเขามีความมานะบักบั่นหน่วยงานภาครัฐเวลาไปช่วยเหลือไปส่งเสริมอะไรก็ดูจะง่ายไปหมดนะคะท่านและทำออกมาได้มีประสิทธิภาพเสมอเลย
อืมครับผม
มีความยั่งยืนด้วย
อ่ะสุดท้ายครับให้ทั้งสองท่านฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนสักนิดนึงเกี่ยวกับนี่เลยการนำพริกดีๆการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้เลยได้ผลผลิตดีๆแบบนี้
ค่ะ แล้วก็ช่องทางในการติดต่อด้วยนะคะ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
ค่ะ ก็ ใส่ใจนิดนึงค่ะ กับ การดูแลแล้วก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดค่ะ
ครับผมใครสนใจเชิญครับ
ช่องทางในการติดต่อด้วยค่ะ
เชิญค่ะ ที่สวนค่ะ
ชื่อ
สวนมะยงชิดสมคิดนึกพิษณุโลกค่ะ
เบอร์โทร
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
เบอร์โทร 0871455282 ค่ะ
มี
ยินดี
ค่ะ
Facebook ไหมครับ
ต้อนรับทุก มีค่ะ
Facebook ชื่อว่า
อิสราพรขจรกุลธนาค่ะ
ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยภาษาไทยพิมพ์ได้เลยนะครับ
ไทยค่ะไทย พิมพ์ได้เลยค่ะ แล้วมีเพจมะยงชิดค่ะ มะยงชิดสวนสมคิดนึกพิษณุโลกค่ะ
นี่เลย
รีบสั่งจองก่อนที่จะหมดนะคะคุณผู้ชมค่ะและถ้าสำหรับคุณผู้ชมนะคะอยากได้ความรู้เพิ่มเติมติดต่อสำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลกได้เลยช่องทางในการติดต่อค่ะท่าน
ก็เรียนเชิญครับติดต่อมาทางที่สำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลกได้เลยครับ 055 313 125
ครับผม
สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านค่
ขอบพระคุณครับผมที่มาร่ว
ขอบคุณค่
ะ
มพูดคุยกันนะครับ
ะ ขอบคุณค่ะ
และเราก็จะได้ไปทานมะยงชิดอร่อยๆกันแล้ว วันนี้สาระดีๆ ครบถ้วนครับ เราทั้ง 4 คนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ